การศึกษาพอเพียงครับ ผมนายชาติสังวงศ์ครับได้รับเกียรติจากท่านผอที่สองให้จัดการเรียนรู้ฐานที่สามครับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ผมมีครูแกนนำครับ
ค่ะดารุณาพรจันทร์วงศ์ค่ะครูปศครูแกนนำค่ะ
อ้าวเธอไปอยู่นู่นใช่คนเดียวกันไหมที่
อ๋อไม่ค่ะ
อ๋อหน้าตาคล้ายๆกันนะ
ค่ะมีแต่คนว่าคล้ายกันค่ะ
ครับสำหรับ ฐานเรียนรู้เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสพ
เดี๋ยวฟังนะ ไม่เขียนอย่าอ่าน เอ้ย ไม่เขียนอย่าพูด
ไม่อ่านครับ
เขียนจึงพูด
ครับ
แล้วลุงจะจั่วหัวให้
ครับ
เธอจะอัดเทปไว้ก็ได้ แล้วไปเขียนใหม่เข้าใจไหม
ครับผมครับ
เธอก็จั่วหัวมันว่า คณะกรรมการครับ
คณะกรรมการครับ
ฐานนี้
ฐานนี้
เป็นฐานเรียนรู้
เป็นฐานเรียนรู้
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ผมเป็นคุณครูสอน
เป็นผมเป็นคุณครูสอน
อ่าการใช้การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
ผมขอนำเสนอ
ขอขอนำเสนอ
ความสอดคล้อง
ความสอดคล้อง
หลัก
หลักสองเงื่อนไขครับ
ไหน เออเธอชี้เขาอ่าน
ไม่เล่น
สอดคล้องตามหลัก
ความสอดคล้องหลักตาม
กดยัง
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เอ้ยเล็กนะ เล็กแล้วปะอืม
เออ หรือใช้สูตรว่า
ใช่ไหม
หนูใช้สูตรว่าสองเงื่อนไขสามหลักการสี่มิติเอ่อสามศาสตร์ แล้วก็สี่พระบรมราโชบายค่ะ
หนูขอนำเสนอแยกเป็นประเด็นดังนี้
ค่ะหนูขอนำเสนอแยกประเด็นตามดังนี้ค่ะ
ความรู้
ความรู้นะคะหนู
หนูต้องรู้วิหนูรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
หนูรู้หลักการปรัชหนูรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
หนูรู้วิธีสอน
หนูรู้วิธีสอน
โดยใช้วิธีสอนแบบลงมือปฏิบัติ
โดยใช้วิธีสอนโดยการลงมือปฏิบัติ
ได้สามข้อแล้วนะ อ่านแล้วไม่ใช่เหรอ เออ เอาไม่ต้อง เดี๋ยวจะไปเขียนใหม่ หนูรู้ หนูสอนเรื่อง หนูเอ้ยไม่ใช่หนูรู้วิธีทำ
หนูรู้วิธีทำ
ขั้นตอน
ขั้นตอน
ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
หนูรู้เรื่อง
หนูรู้เรื่องอ่าหนูรู้เรื่องของการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้
ไหนการนำมันเขียนไว้ตรงไหน
การนำ
เอาหนุนว่าแรกอันแรก
อ๋อค่ะ หนูรู้เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ หนูรู้ว่า
หนู
หนูรู้ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ และหนูรู้ขั้นตอนของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และหนูรู้ว่าวิธีการที่จะนำจุลินทรีย์สัง
ไหนมันเขียนไว้ตรงไหน
หนูรู้การนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ไปใช้ในทางการเกษตร
อ้าวหนูรู้อะไรอีก
ค่ะ แล้วหนูรู้จักใช้หลักของอ่า PDCA ค่ะ
สุดท้ายหนูรู้จักการประเมินผล
ค่ะ และหนูรู้จักการประเมินผลค่ะ
เออจริง ๆ แล้วนี่ถ้าเธอไปเรียงใหม่ เรียงตามที่ลุงสอนให้มันเข้าไปในเข้าไปในเสียงอะรู้หลักปรัชญารู้วิธีสอน รู้ขั้นตอนรู้รู้เรื่องประโยชน์เอาไว้สุดท้าย รู้สุดตัวเออสุดท้ายของขบวนการทำจุลินทรีย์ทำแล้วได้ประโยชน์ใช่ไหม
ค่ะ
จากนั้นจึงใช้หลัก PCD
ค่ะ
CA ก่อนจะถึงหลัก PCDA เธอจะว่ารู้จักการประเมินผลก็ได้ เสร็จแล้วเธอก็ใช้หลัก PDCA CDA มันเป็นเป็นพลวัตกลับคืนไปที่เดิมถูกไหมโอเคอ่ามานี้เธอก็เชื่อมต่อไปอีกว่า การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะ
ค่ะ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะ
เราต้องมีคุณธรรม
เราต้องมีคุณธรรมใน
ในการทำงาน
ในการทำงาน
มันจะสำเร็จ
มันถึงจะสำเร็จ
ผมและเพื่อน
หนู
หนูและเพื่อน
หนูและเพื่อนค่ะ
ใช้ความใช้คุณธรรม
ใช้คุณธรรมทางด้านความอดทน
เพื่อนใช้คุณธรรมเรื่อง
เพื่อนใช้คุณธรรมของเรื่องความพยายามค่ะ
ความพยายาม
อหนูสอนแบบพอเพียง
หนูสอนแบบพอเพียง
ด้วยสามหลักการ
ด้วยสามหลักการค่ะ
หลักการที่หนึ่ง
หลักการที่หนึ่ง
ความพอประมาณ
ความพอประมาณ
อุปกรณ์
อุปกรณ์
มีเพียงพอ
มีเพียงพอ
ในการทำจุลินทรีย์
ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ต่อไป สื่อ
สื่อ
ส่งเสริมความรู้
ส่งเสริมความรู้
เหมาะสมกับระดับชั้นของนักศึกษา
เหมาะสมกับระดับชั้นของนักศึกษาค่ะ
ทรัพทรัพยากร
ทรัพยากร
ที่นำมาใช้
ที่นำมาใช้
เช่นไข่
เช่นไข่
อะไรอีกไปเรื่อย
ผงชูรส แล้วก็กะปิ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ขวดที่จะนำมาใช้ค่ะ
รู้มีสัดส่วนใช้สัดส่วน
หนู หนูใช้สัดส่วน
ตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสม
ตามหลักการของวิทยาศาสตร์
ตามหลักการของวิทยาศาสตร์
จึงจะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีคุณภาพ
ค่ะจึงจะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างมีคุณภาพ
ส่วนเหตุผล
ส่วนเหตุผลค่ะ
ที่หนูนำมาสอนนักศึกษา
ที่หนูนำมาสอนนักศึกษา
เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจ
เพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจ
เกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
เพื่อให้นักศึกษา
เพื่อให้นักศึกษา
ได้ลงมือปฏิบัติ
ได้ลงมือปฏิบัติ
การดำเนินการจัดทำ
การจัดทำ
อยู่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
สาม
สาม
เพื่อให้รู้จัก
เพื่อให้รู้จัก
การใช้
การใช้
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในทางการเกษตร
ใช่
ค่ะ
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
ในตัวที่ดีของหนู
ในตัวที่ดีของหนู
หนูจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้า
หนูจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้าค่ะ
หนูจัดทำใบงานไว้ล่วงหน้า
หนูจัดทำใบงานไว้ล่วงหน้า
หนูประชุม PLC
หนูมีการประชุม PLC
กับนักศึกษา
กับนักศึกษา
หนูแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ
หนูแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ
เพื่อป้องกันความเสี่ยง
เพื่อป้องกันความเสี่ยง
หนูมีถุงมือ
หนูมีถุงมือ
ที่ปิดจะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่หน้ากากที่มันมีกลิ่นน่ะ หนูมีถุงมือ
อ่า หนูมีถุงมือ
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อน
ที่สวมกันความสกปรก
แล้วก็ ค่ะ
เพื่อป้องกันเชื้อโรค
เพื่อป้องกันเชื้อโรค
หรือสิ่งที่ไม่เหมาะสมเข้าสู่ร่างกาย
หรือสิ่งที่ไม่เหมาะสมเข้าสู่ร่างกาย
ถ้ามันเข้าสู่ร่างกายเธอป่วยเธอทำเสร็จไหม
ไม่เสร็จค่ะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกัน ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
สิ่งที่ได้
สิ่งที่ได้
เรียกในเรียกว่า
เรียกว่า
สี่มิติ
สี่มิติ
ซึ่งประกอบไปด้วย
ซึ่งประกอบไปด้วย
ด้านวัตถุหรือเศรษฐกิจ
ด้านวัตถุหรือเศรษฐกิจซึ่ง
วัต วัตถุที่หนูทำได้
วัตถุที่หนูทำได้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
คือ แล้วอันอันที่สอง
อันที่สอง
ใช้จุลินทรีย์สูงแสงกับพืชที่หนู อะไรปลูกพืชโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ปลูกพืชโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ที่ผลิตขึ้นเอง
ที่ผลิตขึ้นเอง
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
ทำให้ลดค่าใช้จ่าย
ทำให้ลดค่าใช้จ่าย
สามารถจำหน่าย
สามารถจำหน่าย
ปลอดปลอดภัยนะ
ค่ะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้
ส่วนด้านสังคม
ส่วนด้านสังคม
ฝึกให้นักเรียนทำงานเป็นทีม
ฝึกให้นักนักศึกษาทำงานเป็นทีม
ส่วนวัฒนธรรม
ส่วนวัฒนธรรม
ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เช่นไข่เป็ด
เช่นไข่เป็ด
ก็เป็นไข่เป็ดพื้นบ้าน
ไข่เป็ดพื้นบ้าน
อะไรที่เป็นของพื้นบ้านเองการการเรียนรู้
การเรียนรู้
ก็เรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น
ก็เรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น
คือนาย
คือนายคำพองอุดมศิลป์ค่ะ
ส่วนสิ่งแวดล้อม
ส่วนสิ่งแวดล้อม
ใช้เป็นปุ๋ยบำรุงดิน
ใช้เป็นปุ๋ยบำรุงดิน
เพื่อพืชได้เจริญงอกงาม
เพื่อทำให้พืชได้เจริญงอกงาม
ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
การทำสิ่งนี้
การทำสิ่งนี้
หนู
หนู
ได้นำศาสตร์พระราชา
ได้นำศาสตร์พระราชา
หลักการทรงงาน
หลักการทรงงาน
ในการ
ในการ
ประหยัดเรียบง่าย
ประหยัดเรียบง่าย
ประโยชน์สูงสุด
ได้ประโยชน์สูงสุด
ในกระบวนการผลิตนี้
ในกระบวนก ผลิตนี้
ส่วนศาสตร์สากล
ส่วนศาสตร์สากล
หนูบูรณาการ
หนูบูรณาการ
กับสาระการเรียนรู้
กับสาระการเรียนรู้
ให้เหมาะสม
ให้เหมาะสม
กับระดับของนักศึกษา
กับระดับของนักศึกษา
ศาสตร์ภูมิปัญญา
ศาสตร์ภูมิปัญญา
หนูได้ขอความรู้
หนูได้ขอความรู้
จากนาย
จากนายคำพองอุดมศิลป์ค่ะ
สิ่งที่หนูทำนี้
สิ่งที่หนูทำนี้
มันสอดคล้องกับราโชบาย
มันสอดคล้องกับราโชบาย
ฝึกอาชีพ
ฝึกอาชีพ
ฝึกมีรายได้
ฝึกมีรายได้
การฝึกมีคุณธรรม
การฝึกมีคุณธรรม
ส่วนหนูไปได้สอนนักศึกษา
ส่วนหนูได้สอนนักศึกษา
นักศึกษาได้ความรู้ดังต่อไปนี้
นักศึกษาได้ความรู้ดังต่อไปนี้
คราวต่อไปนี้ หนูสอนนักศึกษาพูดให้พูดเหมือนลุงสอนเธอ ให้เขาว่าตามเธอก็ได้ ว่าตามที่เธอเขียนน่ะเพราะฉะนั้นฐานอื่นน่ะจะได้รู้ว่าไม่เขียนอย่าฝอย ฝอยจนถูกเว้ยลุงก็รำคาญ ลูกลา
พูดตามที่เขียน
ว่าตามถูกว่าตามครู่ได้ลูกเด้อเอาว่าไข่ๆลุงว่าเนี่ยอ่าหนูได้เรียนรู้ฟังกันนะรู้จิจูนให้หนูได้เรียนรู้ หนูได้หนู หนู หนูอยู่ฐานการเรียนรู้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนูมาเรียนรู้ หนูมาเรียนรู้ในฐานนี้กับคุณครู แล้วหนูมีความรู้ดังต่อไปนี้ก็ให้ว่าคนละขอว่าที่เขียนนี่ อันบ่เขียนบ่ต้องว่าเข้าใจปะเหมือนกันนี่เจ้าก็ไปบอกทุกฐานเลยคันบ่เขียนบ่ต้องว่า มีคนหนึ่งไปบอกเลยที่มาแอบฟังอยู่นี่เออไป มันยังจะดี เอาลูกหลาเธอเป็นคนนำเธอทำตัวแทนลุง เหมือนที่ลุงเมตตาเธอเมื่อกี้นี่เอาไปหนึ่ง
เอ่อนักศึกษามองไม่เห็นค่ะหนูขออนุญาตยืน
เออเอาเอาขยับไม้ใกล้ๆลูกสาว ชี้เอาไม้ชี้ก็ได้ลูกลุงไม่ว่า เอาเลยเลยลุยเลย
เรียนคณะกรรมการ
เรียนคณะกรรมการ
ดิฉัน
ดิฉัน
พร้อมกันเลยสามคนน่ะ
บุญตามคุณครู
เรียนเรียนท่านคณะกรรมการ เรียนท่านคณะกรรมการ
เรียนท่านคณะกรรมการหนู
ชื่อ
ชื่อหนูชื่อเด็กหนูชื่อนางสาวมาริน
เชิญชี้
หนูชื่อนางสาวคุณยาคำสุขหนูชื่อนางสาวนัทชามาลัย
ได้มาเรียนฐานนี้เธอชี้
พวกเราได้มาเรียนฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
พวกเราได้มาเรียนฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
กับคุณครู
กับคุณครู
กับคุณครูพรจันทร์
กับคุณครูพรจันทร์
และ
และ
ได้ความรู้ดังนี้
ซึ่ง
เธอ
ค่ะ
เออเออว่าไปเลย
ซึ่งเราได้ความรู้ดังนี้
ซึ่งเราได้ความรู้ดังนี้
ซึ่งพวกหนู
อะค่ะซึ่งพวกหนูได้ความรู้ดังนี้
ซึ่งพวกหนูได้ความรู้ดังนี้
คนนี้อ่านข้อที่หนึ่ง ผู้เรียนไม่ต้องใช้ หนูเลย
รู้อะไร รู้เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนูรู้เรื่องประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รู้ขั้นตอนการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
นู่นน่ะคนหลังนู่นน่ะอะลูกลูกสาวล่ะ ขยับไปยืนมุมนั่นลูกละคนนี้มานี่ คนนี้มาพิงไม่นี่ลูกละเออ
อ่านคนละข้อ
วันนี้อ่านคนละข้อผู้ใดมันเหลือไก่กลับไปอีกคนเดิมนะเอาคนที่สามหนูรู้อะไรลูกรู้ข้อที่สี่เธอพูดข้อที่สี่เลย
ข้อข้อที่สี่
เธอเธอ
อ่านข้อที่สี่
เชิญอ่านข้อที่สี่ของความรู้รู้
ตาบดีจิตาบดีไม่ยืนนี่
รู้การนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้ในทางการเกษตร
เออเธอถ้าเขาอ่านบออก เธอเป็นคนบอกเขา
รู้การนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปใช้ในการเกษตร
หนึ่งหนูมีคุณธรรมบอกเขา
หนูมีคุณธรรมในเรื่องดังนี้
พูดตามพูดตามพูดตาม
หนูมีคุณธรรมในเรื่องดังนี้
อ้าวคน
หนึ่งความอดทน
อ่าน
อ้าวคนนั้น
สองความพยายาม
อ่านคนละข้อครับคนละข้อ
อันนั้นความอดทนคนนี้
ความพยายาม
คนนี้ความเพียรเออไปเพิ่มให้มันสามคนให้มันครบหนูเรียนรู้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบพอเพียง ว่าพร้อมกันสามคนเลย
หนูเรียนรู้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างพอเพียง
ตามสามหลักการ
ตามสามหลักการ
เกิดดังนี้
เกิดดังนี้
เนอะเออ
ความพอประมาณ
ความพอประมาณหนึ่งใช้ทรัพยากรที่ได้อย่างเหมาะสมกับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
หนึ่ง
อืม
สองผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้พอกับการใช้งาน
อืม ให้พอเพียงกับการใช้งานว่างแรงลูก
ให้พอเพียงกับการใช้งาน
ให้พอกับการใช้งานมันคือลาวพวดลูก
และเรามีเหตุผล
พูด เหตุผลอย่าจะว่าเราเหตุผลที่พวกหนูทำ
อ๋อค่ะและ เหตุผลที่พวกหนูทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เหตุผลที่พวกหนูทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ที่หนู หนึ่ง
อ่านคนละข้อ
เพื่ออ่านเลยลูกเอ่ยชื่อเขาก็ได้ แล้วบอกว่า
เพื่อทำจุลินทรีย์สังเคราะห์
นาลีเป็นคนบอก
หนึ่งเพื่อทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใช้เอง
สองเพื่อลดค่าใช้จ่ายการซื้อปุ๋ยเคมี
สามเพื่อเป็นแหล่งความเรียนรู้
ภูมิคุ้มกันที่หนูได้ภูมิคุ้มกันที่หนูป้องกันไว้
ภูมิคุ้มกันที่หนูป้องกันไว้
ว่าตามลุง หนูมีภูมิคุ้มกันนะคะ ว่าตามลุง
หนูมีภูมิคุ้มกันที่ป้องกันไว้
เดี๋ยวจะมา
หนึ่งกระบวนการกระบวนการวางแผนทำจุลินทรีย์
หนูมีการวางแผน
หนูมีการวางแผน
ร่วมกับคุณครู
ร่วมกับคุณครู
ในการทำจุลินทรีย์มาก่อน
ในการทำจุลินทรีย์มาก่อน
ข้อนี้ต้องแก้ต่อไป คนที่สองลูก
สองมีการศึกษาเทคนิค
หนูศึกษาใบงาน
หนูศึกษาใบงาน
อ่านไปเลย
และเทคนิควิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ไม่มีเทคนิคหรอกหนูศึกษาใบงาน เทคนิคการทำสุนินทรีย์ส่วนตัว ว่าเอาว่าใหม่ลูกละ
หนูศึกษาใบงาน
หนูศึกษาใบงาน
วิธีการทำ
วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเป็นระบบ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเป็นระบบ
มาก่อน มาก่อน
มาก่อน
ไปอ่านก่อนตัวมันจึงจะทำได้ ไม่ต้องหัวเราะลุงไม่ได้มาจีบเธอลูกลุงมาสอนอ่าคนที่สามลูก
สามเพิ่มเพิ่มเพิ่มภูมิคุ้มกัน
หนูมี เอางี้ หนูมีอุปกรณ์
หนูมีอุปกรณ์
อ่าป้องกัน
ป้องกัน
ร่างกาย
ร่างกาย
ที่จะมีผลกระทบ
ที่มีผล
การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เช่นผ้ากันเปื้อน
เช่นผ้ากันเปื้อน
เข้าใจไหม หนูแบ่งงานกัน
หนูแบ่งงานกัน
หนูแบ่งงานกันทำ
หนูแบ่งงานกันทำ
ถ้าเธอก็แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ถ้าเป็นเด็กเขาก็แบ่งงานกันทำคือเขาต้องรู้ก่อนว่าคนไหนหาขวด คนไหนหาน้ำมาก่อน มันยังเหตุได้เข้าใจบ่นั่นไม่เป็นภูมิคุ้มกัน คณะกรรมการคะว่าตาม
คณะกรรมการคะ
พร้อมกันเลย
คณะกรรมการ
ว่าดัง ๆ ตะโกนให้เทวดาบ่ได้ยินลุงลุงหูหนวก
คณะกรรมการคะ
เออ ลุงหูหนวกลูกหลานด่าลุงแรงๆก็ได้ ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้
ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้
หนูได้
หนูได้
ผลผลิต
ผลผลิต
หรือผลลัพธ์มานะคะ
หรือผลลัพธ์มานะคะ
ที่ภูมิใจมากที่สุดคือ
ที่ภูมิใจมากที่สุดคือ
หนูได้
หนูได้
ลองอ่านดูสิข้อหนึ่ง
ข้อที่หนึ่งของวัตถุ
ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ในการเกษตร
อืมโดยไม่ต้องซื้อรางวัลดิ
โดยไม่ต้องซื้อ
โดยไม่ต้องซื้อ
คือได้จุลินทรีย์ไม่ต้องซื้อสองหนูขายจุลินทรีย์ได้ตังค์ลองว่าสิ
หนูขายจุลินทรีย์ได้ตังค์
เออได้เงินก็ได้ เธอพูดถูก เพราะว่าตังค์เป็นคำพูด เอาว่าใหม่ลูกกระเท้า
หนูขายจุลินทรีย์ได้เงิน
อ้าวนั่นแหละ คือวัตถุ ขายของอ้าวด้านสังคมที่หนูภูมิใจที่สุด
มีการเปลี่ยนแปลงการ
ไม่ต้อง ด้านสังคมที่หนูภูมิใจที่สุด
ด้านสังคมที่หนูภูมิใจที่สุด
ลุงจะหยอกเล่นนะ หนูได้ผัว
หนูได้ผัว
เธอลองเธอ เฮ้ย เอาจริงเว้ยอุตส่าห์บอกว่าหยอกเล่น มันจะเอาจริงตัวนี้ได้หนูได้อะไรกันเนี่ยเรา
ได้เพื่อน
เออ หนูได้เพื่อนลองว่าที่ลูก
หนูได้เพื่อน
เออสังคมคือเพื่อนลูก หนูจะพูดง่ายๆว่าได้ทำงานเป็นทีมว่าใหม่ที่พูดเพราะๆได้ทำงานเป็นทีม
ได้ทำงานเป็นทีม
ก็ว่าใหม่ด้านสังคม
ด้านสังคม
หนูได้
หนูได้ทำงานเป็นทีม
ด้านแหละลูกเมื่อกี้ลุงลุงแกล้งพูดลุงสิเว้าหยอกเด้อได้ผัวหนูก็จะเอาอีหลีสติ มาต่อไปลูก ด้านวัฒนธรรม
ด้านวัฒนธรรม
หนูใช้พืชท้องถิ่นไปแก้นะ หนูใช้พืชท้องถิ่นในการทำตอบพร้อมกันว่าตามลุงเอาคุณครูบอกเขา
หนูใช้พืชท้องถิ่นในการทำ
หนูใช้พืชท้องถิ่นในการท
และเรียนรู้จากนาย
ำและเรียนรู้จากนาย
นะเขาบอกอยู่แต่ลุงหูหนวกลุงฮะเธอก็ว่าใหม่สิลูก
ได้เรียนรู้จากนายคำพองอุดมศิลป์
ได้เรียนรู้จากนายคำพองอุดมศิลป์
เอ่อส่วนสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
หนูหนูเขียนว่าอะไรสิ่งแวดล้อมสิอ่านเลย
สร้างจิตสำนึกโดยการลดการใช้
อ่านพร้อมกันหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
สร้างจิตสำนึกโดยการลดการใช้สารเคมี
ในการเกษตร เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เอ่อไม่ต้องใช้คำว่าลดตัดลดทิ้ง ใช้คำว่าไม่ใช้สารเคมีเลยมานี่ข้อสามข้อสองทำมีมีสิ่งที่ทำให้ดินดีลองว่าสิสิ่งที่ทำให้ดินดีคืออะไร อันนี้เอาไปทำอะไรคุณครู
ปรับปรุงสภาพดิน
อ่ามีสิ่งที่ปรับปรุงสภาพดิน คือ เออ นั่นแหละไปเขียนเพิ่มนะหนูรู้ศาสตร์พระราชานะคะ
หนูรู้ศาสตร์พระราชานะคะ
คือหลักการทรงงาน
คือหลักการทรงงาน
หนูเรียนรู้อย่างเป็นระบบ
หนูเรียนรู้อย่างเป็นระบบ
หนูรักและสามัคคีกัน
หนูรักและสามัคคีกัน
ส่วน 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 การสนองราโชบายรัชกาลที่สิบ
การสนองราโชบายรัชกาลที่สิบ
ก็คือการมีงานทำ
คือการมีงานทำ
การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เป็นอาชีพได้
การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นอาชีพได้
นวัตกรรมที่หนูคิดขึ้น
นวัตกรรมที่หนูคิดขึ้น
มันคืออหย่างล่ะ ลุงบลูเหรอคู่คู่คิดนวัตกรรมนี่ยังให้ลูกเรียน หนูทดลอง หนูได้ทดลอง
หนูได้ทดลอง
สิ่งที่หนูทำขึ้น
สิ่งที่หนูทำขึ้น
กับพันธุ์พืชไว้ก่อน
กับพันธุ์พืชไว้ก่อน
บางพืชบางชนิด
บางพืชบางชนิด
ก็ไม่สามารถใช้
ก็ไม่สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้
ให้งอกงามได้
ให้งอกงามได้
แล้วก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อย
แล้วก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อย
ๆ โดยคุณครูบอกว่า
ๆ โดยคุณครูบอกว่า
วิธีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
วิธีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
เขาเรียกว่า PDCA
เรียกว่า PDCA
ครู่เคยบอกแบบนี้บ่ลูกหลานเธอคะแนนเต็มสิบเธอจะให้ครู่เท่าใดค่าสอน
เออแต่มันจำไม่ได้
อ่ะให้เท่าใด ตอบความจริงนะ ห้ามซื่อสัตย์มีคุณธรรม ให้เท่าใดให้สี่เธอให้เท่าใดลูกหลา
ห้าค่ะ
ฮะ
ห้าค่ะ
ให้ห้าเธอให้เท่าใดลูกเออลุงให้สามเธอให้คะแนนตัวเองเนี่ยเธอให้เท่าใด
ว่าหนูพยายามแล้วหนูให้เก้า
เออ เธอ
เหมือนกันค่ะ
บอต้องเหมือนกัน เธอต้องบอกได้เท่าไหร่
ให้หกค่ะ
เออบ่ให้เข้าเตี๋ยอืมพูดเก้าก็ได้ แต่ไม่ต้องพูดคำว่าเหมือนกัน เพราะว่าคะแนนที่มันเหมือนกันไม่มี มีแต่แปดเก้าสิบเก้าเก้าเก้าก็ได้ลูกละเธอให้ตัวเราให้เจ้าของฮะ
ให้ห้าค่ะ
ให้ห้าเอาไหมเธอให้เพื่อนให้เท่าไหร่ ถ้าคนนี้ เธออะฮะ
ให้เก้า
ให้เก้าแล้วเธอให้เพื่อนให้คนนี้ให้เท่าไหร่
เก้าเหมือนกัน
ให้เก้าแล้วเธอให้เพื่อนให้คนนี้เท่าไหร่
เจ็ดค่ะ
แล้วให้คนนี้เท่าไหร่
แปด
แล้วเธอให้เพื่อนคนนี้เท่าไหร่
เก้าค่ะ
แล้วคนเพื่อนคนนี้เท่าไหร่
เก้าค่ะ
เออ แล้วก็บวกกันเฉลี่ยนั่นคือคะแนนเขา เพราะว่าเขาทำงานเป็นทีม แล้วที่คนที่ให้เนี่ยมีส่วนร่วม ใช่ไหมนาลี
ใช่
เธอชื่อนาลีเหรอ
ใช่
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะว่างเปล่า
พิตยาค่ะ
ฮะ
พิตยา
นิตยานาทิกา ใช่ชื่อเธอไหม
ใช่ค่ะ
เอออะอะนาลี อายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ดค่ะ
นาติกา ไอ้รัติกา
สิบเจ็ดค่ะ
แล้วเธอล่ะ
พิตยา
ลุงกลับไปก่อนละ ลุงไปแล้วแหละ เอาฆ่าเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ